สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปิ้ลขั้วโลกเหนือจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้เปิ้ลก็จะได้มา reaction เพลงอีกแล้วค่ะ พี่น้องจ้ากะเป็นเพลงทางสปป.ลาวค่ะ ซึ่งเพลงนี้ก็มีชื่อว่าส่วงเมาสิเชาไห้ค่ะ เป็นผลงานเพลงของอ้ายทันอินเตอร์เทนเมนต์เนาะค่ะเนาะผลงานเพลงอ้ายเล่าจะม่วน music จะดีขนาดไหน มาชมมาฟังพร้อมกับเปิ้ลขั้วโลกเหนือเลยจ้าพี่น้องจ้า ขี่รถมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวมาแล้ว คู่ไผคู่มันแท้ปานนะมาดเพิ่นก็รอแท้เนาะไอ้แบกคือนี่จ้านั่งเรืออ๋อ <laughs> จะเอาไม้พายตีผู้สาว เอามานั่งไห้ยังอยู่นี่บัดนี้
ก็แน่ว่าเจ้านั้นทิ่มกันไปบ่ฮู้ซา บ่คิดสิว่าผู้ใดสิเจ็บไผสิตายบ่คิดรู้ตนผู้ที่นั่งฮ้องไห้กินเหล้าเบิดไหเพื่อลืมเจ้าไปก็คือเก่า
ลงรถแล้วค่ะ
บ่อยากสิเว้าดอกย้านน้ำตามันสิไหล แม่นเจ้าสิไปก็ขอให้เจ้าโชคดี
เอาจังไดเอา หนาเขา
บ่ต้องเป็นห่วงดอกว่าไอ้คนคนนี้มันเจ็บอีหลีบ่ต้องสนบ่ต้องถามบ่เป็นหยัง
เอา เอา
อ้ายบ่ทันตา
มานั่งอายเพิ่นคักแท้บัดนี้
ยดอก บ่ต้องห่วงอ้ายยังหายใจ
เอาไป
ได้ เจ้าอยากไปกลับไป
สาวลงรถแล้ว
บ่เป็นหยัง ฟังอ้ายเด้ออีหลาคันเจ้าคิดว่าบักนั้นมันดีก็ให้เจ้าฟ้าวหนีไป
โอ้บรรยากาศยามไหลคือสวยมากเลยค่ะ
ให้มันขี้เหล้าบ่ต้องมาสนใจอ้ายส่วงเมากะหายบ่ต้องเป็น ห่วงสิปุงปวงก็สร้างมันเทาะอันนี้แหละเนาะแนวคนอกหักผู้ใดสิยิ้มเป็นบ้าติ
เอาเด็กหินใส่ โอ้ผู้สาวขึ้นรถไปแล้ว
อยากจบกับพอส่ำนี้สิคิดหยังหลายนำคนคน เก่าส่วงเมาอ้ายสิเศร้า ไห้ โอ้
แหลกหินใส่สีหน้าพร้อม
โอ้ โอ้
ระวังบักพร้าวตกใส่หัวนะจ้า ไผมาเอาก็บ่ไปเนาะค่ะเนาะ หาปานกันแล้วพี่น้องจ้า
บ่เป็นหยัง
เสียงแล้วม่วน เสียงอ้ายแล้วก็ม่วนเนาะค่ะเนาะ
อ้ายบ่ทันตายดอกบ่ต้องห่วงอ้ายยังหายใจได้ เจ้าอยากไปกลับไป บ่เป็นหยัง ฟังอ้ายเด้ออีหลาคันเจ้าคิดว่าบักนั้นมันดีก็ให้เจ้าฟ้าวหนีไป ให้มันขี้เหล้าบ่ต้องมาสนใจอ้ายส่วงเมาก็หายบ่ต้องเป็น
เอ้ยกินหยังก็ติดใจแล้ว
ห่วงสิปุงปวงก็สร้างมันเท่าอันนี้แหละเนาะในคนอกหักผู้ใดสิยิ้มเป็นบ้าติอยากจบกับพ่อซ้ำนี้สิคิดหยังหลายน้ำคนคน
บาปเนาะ
เก่าส่วงเมาอ้ายสิเศร้าอีลาคันเจ้าคิดว่าบักนั้นมันดีก็ให้เจ้าฟ้าวหนีไป ให้มันขี้เหล้าบ่ต้องมาสนใจอ้ายส่วงเมาก็หายบ่ต้องเป็น ห่วงสิปุงปวงก็สร้างมันเท่าอันนี้แหละเนาะในคนอกหักผู้ใดสิยิ้มเป็นบ้าติอยากจบกับพ่อซ้ำนี้สิคิดหยังหลายน้ำคนคน เก่า
ยืนกันไป
ส่วงเมาอ้ายสิเศร้า ไห้
เรา
โอ้
ดอก เอาขึ้นรถอีกแล้ว <laughs> อ้ายเรายังบ่ส่วงเมาอยู่ อ๋อคุณคิดเห็นตอนไหน ตอนสาวกะนอนบนตัก พายเรือ
ฟังง่ายเด้ออีลาเจ้าคิดว่าบางนั้นมันดีก็ให้เจ้าเฝ้าหนีไป
จะเป็นเพิ่นแสดงคือเนาะค่ะเนาะอ้ายแบกอยู่เนาะค่ะเนาะ
ให้มันขี้เหล้าต้องมาสนใจอ้ายส่วงเมาก็หายบ่ต้องเป็น
คุณนะเพิ่นเฮ็ดเป็นคนขี้เหล้าเนาะค่ะเนาะ เมาเมาเมารักเมารักค่ะ
ห่วง
เนี่ย ดึกโทรศัพท์ทิ้ง เทมาเทมา เทมาเอา หยิบได้เก็บ โทรศัพท์ โอ้เสียใจเสียใจเนาะค่ะเนาะ นอนปีนเป้าพี่น้องเอ้ย
ลุกลุกมาลุกใช่ไหมนะ ลุกไหมลุกไหม เอาน่ะมาสาดใช่ไหมนะเออ
โอ้ยถึงน้ำสาดคือสิส่วงแล้ววะที่ถึงน้ำสาด
โอ้ยเห็นดิเห็นดินี่นี่มันเศร้าหายแล้วมันเศร้าหายแล้ว
โอ้ยคิดพ้อยังคิดพ้ออยู่ ยังคิดพ้อผู้สาวไปนำผู้บ่าว ใส่น้อ ยกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสีส่วงบ่ล่ะ
อย่าระเบียร์น้ำมันไหม พี่แสมันกินมันสิให้เนี่ย
ฟังอ้ายเด้ออีหลาคันเจ้าคิดว่าบักนั้นมันดีก็ให้เจ้าฟ้าวหนีไป ให้มันขี้เหล้าบ่ต้องมาสนใจอ้ายส่วงเมากะหายบ่ต้องเป็น ห่วง
จบลงไปแล้วค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับผลงานเพลงส่วงเมาเศร้าไหของไอทันอินเตอร์เทนเมนต์ค่ะกับมีพระเอกมิวสิกเป็นไอแบกกือเนาะค่ะกะเพิ่นกะเมาเนาะค่ะเพิ่นเสียรักจากผู้สาวไปรู้สึกว่าไอแบกกือเพิ่นบ่ส่วงเมาจักเทียพี่น้องจ๋าเพิ่นคือสิบ่เศร้าไหดอกนะคะจังใดก็ขอฝากเพลงส่วงเมาเศร้าไหของไอทันและเปิ้ลขั้วโลกเหนือ ไว้ด้วยณตรงนี้ด้วยนะคะจังใดถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เปิ้ลขั้วโลกเหนือได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เปิ้ลก็ขอฝากไว้ณที่นี้และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอขอบคุณค่ะที่ติดตาม อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยจ้า